สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาชมเนาะ ฝูงนกนะครับ นกกระสานกกระยางนะครับแล้วก็นกเอี้ยงนะครับผมกำลังบินนะครับ แน่นกพิราบนะครับผมแอบซุ่มอยู่นะครับผม งามๆกันเลยเนาะนะครับ ลงหา แมลงในนาข้าวเกี่ยวใหม่นะครับผมนะ มีหลายฝูงก็เลยนะครับ มีนกพิราบนะครับ มีนกเอี้ยงครับ ฝั่งนี้เนาะ ลงหา อาหารครับยามบ่ายครับผม นะครับนกกระสานกกระยางนะครับ ยืนขาวเต็มนาเลย ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนแล้วนะครับตอนนี้นกกระจิบนกกระจอกก็เยอะนะครับอ่านกนางแอ่นก็มีนะครับผมนะ นะครับ เริ่มบินโชว์กันเลยครับผม มาชมกันนะครับผมนะ ท้องนายามบ่ายเนาะนะครับผม หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วครับนกก็จะ ชื่นชมในการ หาอาหารกันมากแล้วครับผม นี่บินมาให้ชมด้วยนะครับผมนะ งามๆกันเลยครับผม พอเห็นคนมาก็นิ่งกันมา <laughs> กลัวนะครับผม นะครับดูดูดูนะครับดู การบินโฉบเฉี่ยว มีดิ่งพระสถาด้วยนะครับล่อนนะครับผมล่อนกลางเวหานะครับ โอ้โหสวยงามนะครับผม มาถ่ายเพื่อนชมเนาะ นานๆได้เห็นสักทีนะครับ นกบินโชว์กลางเวหานะครับผม มีดิ่งพระสุธานะครับ มีเหินเวหาแล้วแล้วก็มีทลาลมนะครับผม มีหลายท่าเลยนะครับ ก็เรียกก็ตามอาการที่นกก็แสดงให้ดูเนาะ นะครับ นี่ก็เรียกบินทลาลมนะครับผมนะ ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวเขาจะบินให้ชมนะครับนก ด้วยอากาศร้อนเนาะเขาจะไม่ขยับนะครับ เขาจะรอเฝ้าเหยื่อเนาะถ้าเหยื่อขยับมาอะไรนี่ คือคืออาหารของเขานะครับสัญชาตญาณของนกเนาะ ที่สังเกตได้นะครับผม เลยมาถ่ายเพื่อนชมนะครับผมนะ มีหลายแปลงนะครับที่ยังไม่ได้เกี่ยวเนาะ ด้านนี้นี่เกี่ยวหมดแล้วนะครับผมนะ มาไม่ทันแล้วครับผมผมเกี่ยวตอนเช้า นะครับตัวที่ร้องบินอยู่นะครับเหมือนนกกางเขนเนาะคล้ายๆนะครับ ตัวขาวปลายปีกดำนะครับอยู่นะครับที่บินบินอยู่นะครับ น่าจะใช่เนาะ อ่าบินทลาลงแล้วนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เป็นกำลังใจกันนะครับผมสวัสดีครับ